ช่วงสุขภาพดีสร้างได้วันนี้คุณผู้ชมห้ามพลาดเลยนะคะ เราจะมาคุยถึงเรื่องหวานๆกันค่ะ บางคนก็บอกว่าหวานมากหวานน้อย ต้องหวานแค่ไหน วันนี้เรามาดูกันว่าหวานช่วยได้ช่วยได้อย่างไร อยู่กับคุณหมอพรเทพแล้วคุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้หวานช่วยได้
คือบางคนกลัวเป็นเบาหวานจนไม่ยอมกินแป้ง
ค่ะ
อันตรายมากนะ บางคน เพลิดเพลินจนน้ำหนักเกินมา30 กิโลจะลดความอ้วน
ค่ะ
ก็เลยลดโดยที่ผิดหลัก
หักดิบเลย
หักดิบแล้วก็ปรากฏว่ามีปัญหามากคือน้ำตาลลดต่ำเกินไป
เป็นยังไงคะคุณหมอ
เป็นอันตรายมากเลย ลดต่ำเกินไปนี่ก็คือจะมีอาการหัวใจเต้นเร็วถี่เลยนะ
อา
เวียนหัว
ค่ะ
เหงื่อออก หงุดหงิดตาผ้า หิวแบบประเภทแบบ
โหยเลยไหมคะคุณหมอ
หิวแบบประเภทเคยดูหนังที่กระติบน้อย
อ๋อกล่องข้าวน้อยค่ะแม่
เคยไหมครับ กองข้าวน้อยข้าวแม่ เพราะว่า
ค่ะ กระติบข้าวนิดเดียว
เวลาหิวมากๆน้ำตาลตกต่ำนี่นะ
ค่ะ
คือสมองมันขาดน้ำตาลนี่อาการสมองปั่นป่วน
ค่ะ
มีอารมณ์หงุดหงิด คือทำร้ายร่างกายใครได้หมด เพราะว่ามันคลุ้มคลั่งแล้วเพราะขาดน้ำตาลเซลล์สมองขาดน้ำตาล อันนี้ไม่ดีเลยนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นทุกวันเนี่ยเราจะต้องกินของพวกนี้เข้าไปบ้างนะ
วันนี้เรามาดูกันว่ามียังไงบ้างค่ะ
ว่าเรามีอะไรบ้างที่เราเตรียมไว้เพื่อให้พวกเรามีชีวิตที่หวานพอดี สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่จะช่วยให้เรามีชีวิตเป็นปกติเวลาเจอปัญหาน้ำตาลต่ำเราจะต้องเข้าไปบำบัดเลยฮะ
ค่ะ ใช้คำว่าทดแทนใช่ไหมคะคุณหมอได้ไหม
ถ้าอย่างนี้คืออาการที่ผมพูดเมื่อกี้เนี่ยต้องกินพวกนี้เข้าไปเลย
อ้อ ค่ะ
แต่อาการพวกนี้จะไม่เกิดขึ้นนะ
ถ้ายังไงคะ
ถ้าเรากินน้ำตาลพอดีวันหนึ่ง
ก็คือวันนี้เราก็เลยจะมาคุยว่าหวานแค่ไหนถึงพอดี
ว่าพอดังพอดีนะอาหารคือถ้าเป็นเด็กแล้วก็คนแก่นี่ต้องกินน้อยลงหน่อย
คำว่าเด็กช่วงยังไงอายุยังไงคะคุณหมอ
ก็อายุต่ำกว่า12ลงไปคนแก่เกิน60อย่างผมเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
ก็ต้อง 16 ไม่ใช่ 60ต้องกินน้ำตาลไม่เกิน4ช้อนชา1ช้อนชาก็ประมาณ4กรัมนะ
16 อืม
วันหนึ่งอย่าเติมน้ำตาลเกิน4ช้อนชา
ทั้งในมื้ออาหารทั้งในเครื่องดื่มอะไรต่างๆห้ามเกิน4ช้อนชา
ใช่ โดยเฉพาะพวกผู้ใหญ่นี่ วัยผู้สูงอายุเนี่ยบางทีลืมตัวนึกว่ายังวัยรุ่นอยู่กินกาแฟวันละ2แก้ว
ค่ะ
แต่แต่ละแก้วใส่น้ำตาล2ช้อนชากว่าๆเกินแล้วอย่างนี้ไม่ต้องกินอะไรแล้ววันๆ
คูณไปแล้วเกิน <chuckles>
ไม่ได้นะส่วนวัยรุ่นผู้ใหญ่เนี่ยก็อย่าเกิน6ช้อนชา
ค่ะ อืม
ทีนี้ที่เรากลัวมากคือในน้ำอัดลมมันเยอะ
ใช่ค่ะ
ขวดหนึ่งเนี่ยแค่ขวดเล็กๆ12ช้อนชาเราต้องดูให้ดีๆนะ
อืมต้องเช็คด้วยนะคะ
ครับทีนี้อาการที่ว่าน้ำตาลขาดเนี่ยเกิดจากการกินอาหารน้อย
ค่ะ
กินไม่ตรงเวลากินยาลดน้ำตาลเกินไป ออกกำลังกายมากไปอย่าลดน้ำหนัก
อ๋อ หักโหม
หักโหมถึงตายได้นะทำงานหนักเนี่ย เป็นโรคไหลตายเคยได้ยินไหม
อืม เคยค่ะก็คือนอนนอนแล้วเสียชีวิตอืม
เพราะฉะนั้นก็เราก็ต้องพอดีอย่างคนออก กำลังกายนี่ควรกินกล้วยสักลูกสองลูก
ค่ะ
มีพลังงานพอกล้วยหนึ่งลูกนี่มีน้ำตาลแค่6 กรัมประมาณ1ช้อนชาครึ่งเท่านั้นเอง ก็จะทำให้เราอยู่ได้สบายๆแล้วถ้ามีอาการขึ้นมานี่ลูกอมเลยนะฉีกเลย
อ๋อ อืม จริงๆต้องพกในกระเป๋าเลยนะคุณหมออา
พกเลย คนที่กิน 1เม็ดเลยมันจะดีขึ้นทันทีเลยนะ1 เม็ด
ก็คือมีความหวานในนี้เขาจะไปช่วยเติมเต็มตรงนั้น
เรากินสักพอมีอาการปุ๊บลูกอม2เม็ด
ค่ะ
หรือไม่ก็เนี่ยน้ำ ครึ่งแก้วพอนะ
จิบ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 
ครึ่งแก้วพอ
ค่ะ
แครกเกอร์2ชิ้นนะอันนี้ช็อกโกแลตก็ดีเหมือนกันนะช็อกโกแลตสักครึ่งหนึ่ง
พกง่ายด้วย
นี่นมเม็ดมาเม็ด
นมอัดเม็ดค่ะ
ของเหล่านี้กินอย่าเยอะพอมีอาการแล้วรีบกินซะอย่างคนเป็นลมเราเจอคนเป็นลมเนี่ย
อืม ค่ะ
เราต้องกินต้องเอาให้เขานะไม่ใช่ไปเป่าพัดลมนี่น้ำตาลมันต่ำอ่ะอันนี้นะครับคือเรื่องที่ผมบอกว่าหวานช่วยได้เพราะว่าเราอย่าคิดว่าหวานเป็นอันตราย
ค่ะ อืม
โดยเฉพาะคนที่เป็นเบาหวานนะ
ค่ะ
อย่าให้กินยาลดเบาหวานมากไป
อ๋อ
อย่าฉีดอินซูลินเกินเหตุต้องเจาะดู
ค่ะ
แล้วต้องมีของเหล่านี้ไว้ที่บ้านสำหรับคนที่เป็นเบาหวาน
เพราะว่าบางคนยังมีความเข้าใจผิดค่ะคุณหมอเข้าใจผิดว่าก็คือเป็นเบาหวานก็คือต้องงดต้องอะไรเลย
ไม่ได้เลยนะเราต้องมีไว้บ้างเก็บไว้ในใส่กระเป๋าคนที่เป็นเบาหวานไว้เขากินไปแล้วยาเพิ่งออกฤทธิ์ตอนบ่ายๆนี่โอ้โหจะเป็นลมเลยนะแล้วถ้ามีอาการขึ้นมาเลยนี่เลยนะหั่นต้มน้ำใส่น้ำตาลนิดนึงกินเลย
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ชื่นใจ
มันจะพาเอาสารเข้าไปสมอง อันนี้เป็นยาช่วยน้ำตาลต่ำที่ดีที่สุดทำให้
ค่ะ อืม
ลดการวิงเวียนศีรษะนะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้ากินกล้วยได้สักลูกสองลูกนะครับอันนี้ก็จะช่วยให้หวานช่วยได้ว่าถ้ามีอาการแล้วคืออาการ
ค่ะ
ที่ขาดน้ำตาลเนี่ยมันจะดีขึ้นทันทีครับ
อืม ค่ะก็ถือว่าเป็นข้อมูลความรู้ที่เราจะได้เตรียมตัวนะคุณผู้ชมก็คืออาการแบบนี้ใครๆก็เกิดขึ้นได้แต่ที่สำคัญนะคะคุณผู้ชมอย่าทำอะไรที่หักดิบค่อยๆทำแล้วก็เรียนรู้กันไปที่สำคัญก็คือทุกอย่างที่คุณหมอเอามาให้วันนี้มีประโยชน์มากขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ครับ ก่อนจะจบนิดนึงครับ
ค่ะ
พวกเรามักจะกลัวน้ำตาลจนบางทีเราจะไปซื้อของกินเนี่ยให้น้ำตาลเป็นศูนย์ไม่ต้องนะ บางทีเขาใส่น้ำตาลไปอย่างนมเปรี้ยวเขาใส่น้ำตาลไปว่าถ้าไม่มีน้ำตาลในนั้นนะแลคโตบาซิไลมันตาย
ค่ะ อา
เขาไว้เลี้ยงมัน
ค่ะ
มีวันหนึ่งก็กะว่าอย่าให้เกิน4ช้อนชา6ช้อนชา
อืม
เราก็จะอยู่ได้อย่างมีความสุขกำลังดีครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ